แจมรชตะเผยความรู้สึกหลังมีกระแสเสียบแทนโตโน่ลั่นเขาออกเอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสของพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคินที่เจ้าตัวนั้นได้ถอดตัวเองออกจากซีรีส์และต่อมาก็ได้มีกระแสออกมาว่าคนที่จะมารับบทแทนโตโน่นั่นก็คือหนุ่มแจมรชตะมารับไม้ต่อและล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกว่าอย่าเรียกว่าแทนพี่เขามันคือการที่พี่เขาถอนตัวออกไปเป็นช่วงที่ถ่ายทำจบพอดีซึ่งผู้ใหญ่ก็ได้เห็นถึงว่าคาแรคเตอร์ของตัวเองซึ่งน่าจะเหมาะกับตัวเองพอดีก็เลยได้เขาไปเล่นตนเองก็รู้สึกดีใจเพราะอยากเล่นบทตำรวจมานานแล้วแฟนคลับก็อยากเห็นผู้ใหญ่ไม่ได้พูดว่ามาแทนโตโน่เขาแค่บอกว่ามีเรื่องหนึ่งให้เล่นหลายคนอาจจะเข้าใจว่าตนเองนั้นมาเสียบแทนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขาออกไปตามประเด็นที่เกิดขึ้นนอกจากนี้แฟนๆ ก็ยังดีใจที่ได้มีผลงานกับนักแสดงเก่งๆ อย่างอิงฟ้าในส่วนของการเปรียบเทียบตนยังไม่เจอแต่ก็ไม่ได้สนใจและการที่ได้รับบทนี้มาคาแรคเตอร์ของตนเองกับโตโน่คาแรคเตอร์คนละแบบกันพื้นฐานอาจจะเป็นคนอีสานเหมือนกันแต่พอมาทำงานก็ตีความไปอีกแบบหนึ่งยากที่สุดตอนนี้คือกลัวว่าทำการบ้านไม่ทัน